สองหลัง แล้วเขาเอิ้นว่าบ้านสองหลัง ซอยบ้านสองหลัง เพราะนี่
อ๋อ
แถวบ้านสองหลัง แถวนี้บ่มีปลูก มีแต่แถวบ้านสองหลัง
ไปนะครับ ทางไปขึ้นผักครับ
โค้งก็ขึ้นมองเนี่ย อย่าส่งมาเด้ หลุดโค้งนะ
เออ
โค้งนี่ใส่ได้เกียร์ 3 ใส่เกียร์ 4 ขึ้นบ่ไหว นี่เก็บพริกไปซักอะ เก็บก้นมันไปให้อะ เฮ้ย
โอ้ ว้า สูงขนาดเนาะพุ้นน่ะ
รู้แล้ว
โอ้โห ดูปลูกไร่ครับ สูงเนาะ ไร่มัน โอ้ สาว สาว สาว
สาวมง สาวมง
เอ้ย ขาวเจือ สาวมงขาวเจือ
3 3 2 3 5 ซอยนี้ ซอยน้องก็ต้องไปถามลุงอีกเทื่อนึง แต่จำไม่ค่อยได้ แต่เขาเอิ้นซอยบ้านสองหลัง มาบ้านสองหลัง เอิ้นบ้านสองหลัง ข้างในนี่ก็มีปลูก ข้างในนี่ก็มีปลูก แต่ต้องเข้าซอยนู่น
เออ
ซอยนี้เขาลำบากเลย ซอยนี้ไป
แคบเนาะ
ลำบาก เออ ทางข้างหลังนู่นน่ะ
โอ้
นี่ไอ้ตรงต้นนั่นน่ะ มีปลูกมาแล้ว เปิดโอกาสไปซื้อน้ำแข็ง
เปิดวะ
เป็นไงเขาตั้มเพิ่นเก็บออกมา เฮ้ย สิแตกเราเก่งครั้งเนี่ย
เฮ้ย รุ่นนี้ของแท้ รุ่นนี้นี่ สเต็กเราเก่งคักตี ไอ้รุ่นสายย่อนี่ตี จอดใช้เนี่ย จอดร้านนี้บ่
ไปพาไปเอา ฉีกว่า ขี่เบิ้ลใส่กู อ๋อ ที่นี่มากาแฟจืดโคโล
จืดโคโลติ
ว่าต้มไก่ใส่ข่าตะไคร้ขมิ้นแดง
เออ
ผมจะมาต้นนี้แดงฉะนั้นบ่มีหยัง คือเสียดายเนื้อไก่
เออ
เออ มอด เอ้ย จะเรียกไอ้ มันแค่จะขี้ไอ้พวก
เขาก็กินได้ใช่ไหม
เออ เขากินได้ เขากินไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยบ้านประมาณ โอ้ บ้านเป็นงามไหม
อ๋อ บ้านพม่า
เนี่ยเขาเอิ้นบ้านสองหลัง
อ๋อ
ซอยบ้านสองหลัง แล้วบ้านสองหลังอยู่นั่น อยู่ตรงไหนก่อน
ไอ้นี่นี่มันเขาฮ้องคนหยัง คนไทยใหญ่บ่ เขา
อันนี้นี่เขาเอิ้นไอ้ เนี่ยล่ะเขาเอิ้นจีนฮ้อนี่
ยังเป็นไทยอยู่แม่นบ่
คนไทยนี่จีนฮ้อ
ป๊าด อยู่เทิงเขาปานนี้คลื่น 5G เต็มเปี้ยเลยเด้
มึงลงไปนี่เบิดเด้
บ่ อ๋อ แถวนี้คลื่น 5G เสยอะ แน่นอนอีหลีแหม ธรรมดาเด้ อยู่บ้านข้อยยังบ่มีนะคลื่น 5G นะ อยู่ในเขามีคลื่น 5G อะ แน่นอนอีหลี คลื่นเต็มพร้อมอะ
เนี่ย หัวหอม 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 พวกนี้ลงมาเบาๆ เดี๋ยวมึงโป่งหน่อย
บ่
เออ เนี่ย ซอยนี่ก็มีขึ้น
ซอยนี่บ่
เออ
อ๋อ
ตอนนี้เขาปลูกบ่ปลูกบ่ฮู้ แต่ซอยนี่เคยมีขึ้น เอิ้นไร่กำนันวีรชัย
อ๋อ อันนี้ก็ไร่กำนันบ่นี่ ไร่กำนัน
เห็นว่านี่กำนันวีรชัย
อ๋อ ทุเรียน มะม่วง
ตรงนี้ทางไปบ้านเป็ด บ้านเจ็ด บ้านเป็ดเนี่ย เขาบอกว่าบ้านเป็ด เห็นบ่นี่ บ้านห้า
เออ
บ้านห้าไปนี่
ใส่บ้านห้า 5 กิโลนี่นะ
เออ บ้านห้า บ้านเป็ดเนี่ย จำบ่ได้กันนะบ้าน
โอ้ ปลูกมันครับแถวนี้
อันนี้บ้านห้า เข้าซอย เข้าซอยบ่อลูกรังนี่เด้ เออ เข้าซอยบ่อลูกรัง แถวนี้ก็ว่ามาก็หลุดโค้งแล้ว บ่แม่นไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยมาดีกว่านี่
เออ
เนี่ย ตะกี้มองนั่นก็มีปลูก นั่นน่ะ ตะกี้มีปลูก เนี่ย ดอกดาวเรือง มันทะลุ มัน ตะกี้มองนั่นมีปลูก เดี๋ยวนี้ก็มีบ่จัก แม่งเอ้ย
อะโวคาโด
แล้วมารดน้ำนี่สิ เวียกทางสิ
เออ โอ้ เปียก รดน้ำผัก
เนี่ย อะโวคาโดเนี่ย โอ้ อะโวคาโด เป็นมันทะลุเนี่ย
เออ มันทะลุ
คันมันแก่นะ มันสิออกดอกสีม่วง สีขาวเต็มไฮ่เลย
อ๋อ
งามขนาด
สวยงามเลยดิ เดี๋ยว
เนี่ย นี่เขาก็เอิ้นโกดังโชคชัยยงคือกันนี่
นี่นะบ่
ชัยยง มีลายชัยยง โกดัง ว่าไงครับ ยังเลยครับ อยู่ไหนล่ะครับ อยู่ไหนของใครอ่ะ ลียัง ผมของเสี่ยโอ๊ต ยังเลย ยังไม่รู้ว่าทางเข้าไร่มันอยู่ตรงไหน เขาบอกมาบ้านสองหลังเนี่ย เรียกว่าเดี๋ยวไปถึงกัน ถ่ายรูปส่งให้นะเสี่ย โอ้ ขึ้นที่ไหน อ๋อ แจ๋ว รอเวลา แจ๋ว อันนี้ก็ต้องรอเหมือนกันเหรอ อ๋อ เนี่ย ซอยนี้ก็ขึ้น ซอยโกดังโชคชัยยง ซอยนี้ ซอยนี้ ปุ๊บไปเลย ตรงไปซื้อโกดังโชคชัยยง ซอยบ้านสองหลังอ่ะ ที่ก่อนมันปลูกอ่ะ ที่พี่ลือเขาปลูกอ่ะ แล้วของเสี่ยโอ๊ตรู้เปล่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวโทรไปถามเสี่ยโอ๊ตก่อน ถึงไปดัง เอ้ย ถึงบ้านสองหลัง สี่แยกบ้านสองหลังแล้ว บอกให้ถึงสี่แยกบ้านสองหลังไปหา อย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมส่งไปนะ ผมจะบอกนะ ครับผม โทรหาเสี่ยโอ๊ตก่อนนะ นี่เอิ้นสี่แยกบ้านสองหลังนี่
อันนี้นะ
สี่แยกบ้านสองหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไปเขาก็ปลูก เลี้ยวขวาไปเขาก็ปลูก ไปตรงเขาก็ปลูก